อาเซียนอึ้งบอลไทยสู้เกาหลีใต้ได้โคตรสนุกบุรีรัมย์ทำให้เห็น แถมแอบอิจฉาแข้งไทยลีกจะได้ดวลอิเนสตาที่ประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุย กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยกันแบบจัดเต็ม ในเรื่องราวของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League มาพูดถึงตัวแทนจากไทยกันหน่อยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการท่าเรือ แล้วก็มีอีกหลายประเด็นต้องมาพูดคุยกันนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนฟุตบอลปราสาทสายฟ้าและแฟนฟุตบอลชาวไทยเสียดายสุดๆนะครับในเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะครับที่บุรีรัมย์บุกไปพบกับแดกู บอกเลยเกมนี้ บุรีรัมย์สู้ได้ดีสุดๆนะครับผมก็นั่งดูแบบเต็มๆแต่ต้องยอมรับว่าดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับเพราะว่าลิงก์จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างกระตุกเพราะว่าการแข่งขันนัดนี้ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยนะครับแต่ก็พยายามดูให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าลุ้นได้แบบสนุกจริงๆบุรีรัมย์สู้กับแดกูได้ดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะชนะในเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีด้วยคือบุรีรัมย์เนี่ยได้ประตูจากโจนาธานโบลิงกี้ในช่วงแทบจะนาทีสุดท้ายแล้วนะครับแต่ก็มาเจอแดกูตีเสมอในนาทีสุดท้ายจริงๆทำให้จบเกมเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษนะครับแต่ต้องยอมรับเสียดายมากที่บุรีรัมย์ไม่สามารถปิดเกมได้ไปเสียสมาธิเล็กๆน้อยๆโดนลงโทษส่วนเรื่องของจุดโทษเนี่ยอันนี้มัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับมันต้องบอกว่าวัดยากมากๆแต่ต้องยอมรับว่าแดกูเขาคุ้นชินสภาพสนามแล้วก็มีแฟนบอลมาเชียร์เต็ม ข้างหลังโกนะครับก็ทำให้เอาชนะจุดโทษไปก็ว่ากันใหม่แต่ถ้าเกิดไปดูในรูปแบบรูปเกมจริงๆนะครับบุรีรัมย์มีช่วงหนึ่งที่เล่นได้ดูดีกว่าแดกูด้วยนะครับแล้วก็สามารถสร้างความลำบากให้กับแดกูได้เป็นอย่างดีนะครับผมเซอร์ไพรส์อย่างมากนะในเกมนี้ที่บุรีรัมย์ไปสู้ได้สนุกถึงแม้ว่าการไปเยือนในครั้งนี้เนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนนะครับทั้งเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของสภาพสนามแล้วก็เรื่องของคุณภาพต่างๆเพราะต้องยอมรับแดกูถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมระดับกลางของฟุตบอลเคลีกแต่ขึ้นชื่อว่าเกาหลีใต้ขึ้นชื่อว่านักเตะเกาหลีมาตรฐานเคลีกสูงกว่าไทยลีกอยู่แล้วแต่เกมเนี้ยบุรีรัมย์ก็แสดงเห็นว่ามาตรฐานฟุตบอลไทยลีกก็สามารถสู้กับเคลีกได้แบบสนุกและเกือบจะเอาชนะได้ทุกอย่างมาดีหมดแต่ต้องยอมรับว่าด้วยความที่แดกูเขาได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านและก็ประสบการณ์ต่างๆบุรีรัมย์ผิดพลาดนิดเดียวน่าเสียดายอย่างมากนะครับแต่การที่บุรีรัมย์สู้กับแดกูได้ดีแบบเนี้ยเห็นได้ชัดว่านักฟุตบอลไทย ที่พัฒนาในทุกวันทั้งไทยลีกและกลับมาจากเอเชียโดยเฉพาะพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันถ้าพูดถึงในเกมเนี่ยเขาช่วยบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็นักเตะไทยที่ไทยลีกเนี่ยนฤบดินทร์ รัตนากร แล้วก็มีอีกหลายๆคนสุประชัยใจเด็ดก็เล่นดีนะครับในเกมนี้และต้องยอมรับบุรีรัมย์การขาดหายไปของมาชิก้ากับสุประโชคก็มีผลเหมือนกันนะถ้ามีสุประโชคกับมาชิก้าผมเชื่อว่าบุรีรัมย์มีสิทธิ์ที่จะสามารถน็อกแดกูได้เหมือนกันนะครับแต่พอไม่มีก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันต่อไปแต่ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ที่ได้ใจแฟนบอลอาเซียนมากๆแฟนบอลอาเซียนชื่นชมนะครับเขาก็อึ้งเหมือนกันนะที่บุรีรัมย์เนี่ยสามารถต่อกรกับทีมจากเกาหลีใต้ได้สนุกสุดๆนะครับหลังจบเกมลุงเนนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็โพสต์เขาบอกว่าเต็มที่แล้วขอบคุณทุกกำลังใจขอโทษที่ทำไม่สำเร็จแฮชแท็กสู้ต่อไปนะครับด้านมาซาทาดะอิชิอิกันหน่อยเฮดโค้ชของบุรีรัมย์ต้องบอกว่าเตรียมแท็กติกมาสู้กับกาม่าได้ดีจริงๆเขาก็บอกว่าวันนี้รู้สึกเสียดายที่ทีมบุรีรัมย์ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ขอโทษแฟนบอลที่มาเชียร์ที่สนามและรับชมอยู่ที่ประเทศไทยในส่วนของเรื่องรายละเอียดเกมวันนี้บุรีรัมย์ไม่สามารถทำเกมตามที่ถนัดได้ซึ่งก็มีสิ่งที่ขาดหายไปและการผิดพลาดวันนี้ก็มีหลายจุดด้วยแต่สิ่งที่ทีมผิดพลาดก็คือสิ่งที่ไม่สามารถจบเกมในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ต้องนำจุดบกพร่องมาแก้ไขต่อไปมาวิเคราะห์และปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนา ขณะที่หลังจากนี้อิชิอิเขายืนยันนะครับเป้าหมายต่อไปคือต้องกลับไปเตรียมทีมเพื่อคว้าชัยชนะในเกมต่อไปเพื่อเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกให้ได้นะครับจริงๆวันนี้บุรีรัมย์ก็มีหลายสิ่งที่ต้องปรับนะครับก็เกือบจะโดนแดกูน็อกเหมือนกันนะในหลายๆจังหวะแต่ก็ต้องชื่นชมว่าศิวรักษ์ก็โชว์ฟอร์มได้ดีสามารถเซฟได้นะครับแต่โดยรวมเป็นเกมที่สนุก ผมดูทีมจากไทยเล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยต้องยอมแล้วว่ามันเป็นรองทุกอย่างนะครับแต่บุรีรัมย์ไปสู้แดกูเนี่ยสู้ได้ดีจริงๆนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนผมไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่เนี่ยครับฟุตบอลไทยเรายังไม่สามารถก้าวผ่านคำว่าเล่นดีแต่สุดท้ายไม่ชนะอันนี้เป็นสิ่งที่ยากผมว่าเราต้องพัฒนากันต่อไปนะถ้าเกิดเล่นดีแล้วชนะเนี่ยผมบอกเลยว่ามาตรฐานฟุตบอลไทยจะสามารถต่อกรกับระดับเอเชียได้นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ชื่นชมนักเตะบุรีรัมย์ทีมงานสตาฟโค้ชที่ไปสู้อย่างเต็มที่ก็กลับมาลุ้นแชมป์ไทยลีกกันใหม่ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็สู้ได้สนุกสู้ได้เท่าที่มีสู้ได้สุดใจนะครับการท่าเรือก็แพ้อุนซานฮุนไดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามนะอุนซานติดโควิดเยอะก็จริงแต่นักเตะของเขาก็ยังคงดีอยู่ครับนำมาโดยจูนามาโนะส่วนการท่าเรือก็ติดโควิดไปเยอะเหมือนกันก็สู้ได้เท่าที่สู้แล้วนะครับมาตรฐานยังคงห่างและก็แพ้ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์แต่หลังจบเกมฮองเมงโบ เฮดโค้ชอุนซานนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ให้เกียรติการท่าเรือบอกว่าการท่าเรือสู้ได้ดีและทำอุนซานเหนื่อยเหมือนกันแต่ต้องยอมรับวันนี้นักเตะหลายๆคนของอุนซานสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็เอาชนะได้ส่วนเซอร์เดชก็แฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของลูกทีมนะครับถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้กันต่อไปก็น่าเสียดายที่รอบเพลย์ออฟนะครับตัวแทนจากไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มไปได้นะก็ต้องยอมแล้วว่ามาตรฐานของไทยลีกเมื่อเทียบกับเอเชียเรายังต้องพัฒนาและมุ่งมั่นกันต่อไปนะครับแต่แน่นอนนะครับไปสรุปกันหน่อยว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างแต่แน่นอนนะครับ โอ้โหมันกลุ่มที่ผมอยากเห็นเพราะอีกหนึ่งคู่ที่ผมนั่งดูเนี่ยวิเซลโกเบนะครับเจอทีมจากออสเตรเลีย โอ้โหมันมากคู่นี้เจอเมลเบิร์นวิกตอรี่พลิกกันไปพลิกกันมา สุดท้ายเป็นโกเบชนะในช่วงต่อเวลา สี่ ประตูต่อ สาม ซึ่งผมก็ลุ้นให้โกเบเอาชนะเมลเบิร์นแล้วเข้ารอบให้ได้นะครับเพราะอยากเห็นอีเนสตาเพราะถ้าเกิดโกเบเข้ามาอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาจะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับเชียงรายเซี่ยงไฮ้พอร์ตและก็คิดฉีจากฮ่องกงซึ่งกลุ่มของเชียงรายเนี่ยแข่งขันที่ประเทศไทยแต่ยังไม่รู้ว่าจะแข่งที่เชียงรายหรือแข่งที่บุรีรัมย์เพราะเหมือนว่าสนามของเชียงรายอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะต้องมาเตะที่บุรีรัมย์ในยังไงก็ลองตามข่าวกันอีกทีแต่การที่ได้เห็นอีเนสตามาเล่นที่ประเทศไทยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเพราะอีเนสตามาตรฐานยังดีอยู่นะครับในเกมที่ชนะเบลเบิร์นเนี่ยยิงอย่างคมและอย่างโกเบเนี่ยเป็นทีมที่อุดมไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยนะมีเซจิซัมแปอีเนสตาโบยานเกอร์กิสอย่างนี้ขณะที่นักเตะญี่ปุ่น โฮตารุยามากุจิครับทาคาฮิโร่โอกิฮาระ โทโมกิมาคิโนะอย่างนี้ดูชื่อชั้นแต่ละคนสิครับยูยะโอซาโกะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นคุณคิดภาพมาเจอกับเชียงรายแดนกลางพิธิวัฒน์ปะทะอีเนสตาภาพที่โคตรน่าดูผมเชื่อว่าแฟนบอลไปดูได้เลยครับคลาสของอีเนสตายังสูงและนักเตะของโกเบมีแต่ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเชียงรายได้เจอสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มมีแต่ประโยชน์นักเตะไทยจะได้เรียนรู้โอ้โหลองคิดภาพดูก็มันแล้วนะครับ เอาทางฝั่งของริมเส้นนะซีโรดดวลกับโกโตคุซากาอิ อีเนสตาปะทะพิธิวัฒน์อ่ะเป็นไง เอากองหน้าอัครวินดวลมาคิโนะครับ น่าดูมากนะรอดูกันได้เลยกลุ่มของเชียงรายนะครับการที่โกเบเข้ามาตื่นเต้นแน่นอนขณะที่กลุ่มอื่นๆก็ได้ครบหมดแล้วไปดูที่กลุ่ม F นะครับกลุ่มนี้จะแข่งที่ไทยนะก็จะมีซานตงอุระวะไลออนซิตี้แล้วก็เป็นแดกูบุรีรัมย์ก็ ไม่ได้มาตามนัดนะก็น่าเสียดายกันไปส่วนกลุ่ม G ก็แข่งที่ไทยนะครับกลุ่มนี้ บี จี เป็นเจ้าภาพจะเจอชุมนำดราก้อนยูไนเต็ดซิตี้แล้วก็เมลเบิร์นซิตี้นัดแรกเนี่ย บี จี เจอเมลเบิร์นซิตี้สิบห้าเมษายนติดตามกันได้กลุ่ม N นี่แข่งที่เวียดนามฮองอัญญาลายเจอชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโอ้โหมารินอสตอนนี้เกมบุกมันมากๆดูกันว่าฮองอันและโคซิโก้จะเอาอยู่หรือเปล่าและอีกหนึ่งทีมคือซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับส่วนกลุ่ม I จะแข่งที่มาเลเซียนะครับก็จะมียะโฮแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่แล้วก็พี่เจชนาทิพย์โอ้โหก็น่าดูนะแล้วก็มีกวางโจ เอฟ ซี แล้วก็อุนซานฮุนไดกลุ่มนี้ก็เชียร์พี่เจชนาทิพย์กันได้อย่างเต็มที่แล้วก็กลุ่ม J นะครับเชียงรายเซี่ยงไฮ้คิชิแล้วก็โกเบติดตามการฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกน่าดูนะครับโดยจะเริ่มแข่งขันในช่วงเดือนเมษายนนะนัดแรกเนี่ยก็สิบห้าเมษายนดูกันได้ผมว่าจะไปดูอิเนต้านะอยากไปดูเขาที่สนามเคยเจอตัวเป็นๆและตอนที่ไปงานแถลงข่าวฟุตบอลเจลีกแต่ยังไม่เคยไปดูอิเนสตาเล่นที่สนามคราวนี้อยากจะไปดูไปดูครับคาร์ดฟุตบอลระดับโลกมาแข่งที่เมืองไทยยังไงก็มีความสุขนะครับอ่ะติดตามกันได้เชียงรายเนี่ยนัดแรกจะพบกับคิชินะสิบหกเมษายน สิบเก้าเมษายนเจอเซี่ยงไฮ้พอร์ตเจอโกเบเนี่ยยี่สิบสองเมษายนนะครับกลางปฏิทินรอได้เลยติดตามกันให้ดีๆนะครับเรียกได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยโอ้โหประเทศไทยได้ดูฟุตบอลคุณภาพทั้งนั้นนะทั้ง เอ เอฟ ซี Champions League ไหนจะทีมชาติไทยไหนจะเจลีกอีกโอ้โหเป็นที่ให้ความสุขกับแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ส่งกำลังใจให้กับตัวแทนจากไทยกันได้ในฟุตบอลเอเชียนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ